สวัสดีครับ ผมต๋อปากน้ำครับ ตอนนี้เราอยู่ในรายการตำราพูดได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ดำเนินมาละ เป็นคลิปที่ 14 แล้วนะครับ ลักษณะของก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่เพียงแต่เป็นท่อนแยกของการเดินลักษณะของม้าขวาที่เรียกว่าก้ามปู การนำเสนอของผมนะครับ ก็คือ จะบอก ในการเดินทีที่เหมาะสม แล้วก็มีเคล็ดลับบางประการ มันเป็นรูปเฉพาะฮะ ฉะนั้นถ้าเรารู้เคล็ดลับเรารู้เทคนิคเรารู้หลักการเราก็จะเดินเกณฑ์ไปได้ อย่างมีเป้าหมาย แต่ที่ยากที่สุดก็คือทีที่เหมาะสมเราจะต้องซ้อมกันนะครับ วันนี้เราก็มาเริ่มในคลิปที่ 14 ซึ่งเป็นท่อนแยกอีกลักษณะหนึ่งนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม อย่าลืมให้กำลังใจผมนะครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่งติดตามนะครับถ้าท่านกดกระดิ่งติดตาม มันจะไปแจ้งเตือนท่านครับเมื่อคลิปได้ออกไปแล้วจะแจ้งเตือนด้วยว่าโอ้คลิปใหม่มาอีกแล้วนะเหล่านี้เป็นต้นนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเราก็มาเริ่มกันเลยในลักษณะของท่อนแยกนะครับท่อนแยก หลักการเทคนิคโครงสร้างหน้าเบี้ยยังเหมือนเดิมทุกประการครับแต่มันเป็นรูปแบบเฉพาะที่น่าสนใจนะครับว่าได้เปรียบและไม่เสียเปรียบการเดินของผมนี่ผมจะค่อนข้างจะแนะนำว่าเดินอย่างนี้แล้วได้เปรียบเดินอย่างนี้แล้วจะเสียเปรียบ แต่เป้าหมายสำคัญก็คือเดินยังไงก็ได้ครับ จะต้อง คงสภาพความไม่แพ้ แต่จะเหลือกองกำลังอะไรลุกจนในกลางเข้าปลาย เราได้นำเสนอมาก่อนหน้านี้แล้ว ก็ลองติดตามและรับชมที่ผ่านมานะครับ อ้าววันนี้เราก็มาเดินดู การโจมตี โดยลักษณะของรูปหมากมากกว่า อ้าวเราเปิดเบี้ยโจมตีจุดที่อ่อนแอ เคล็ดลับของมันนะครับว่ามันไปเจอท่อนแยกแล้วถ้าท่านเดินผิดท่านจะเดินเกณฑ์ไม่ได้ นะครับ โดยพื้นฐานแล้วเขาลุกและรับเดินโคน อันนี้ก็รู้กันอยู่แล้วว่าเราจะต้องทำอะไรโครงสร้างหน้าเบี้ยคู่ขนาน เสร็จปั๊บเขาเดินมาโอเค ค่อนข้างจะเดินมาก็เหมือนเดิมนะครับว่า เรา น่าสนใจคือเล่นก้ามปูแต่ทีนี้ที่ผ่านมาคือเขาสกัดเราแล้วเราก็เป้าหมายคือสูงนี้แต่ทีนี้มันมีตรงนี้ครับจากการที่เดินและเล่นมา ในขณะที่เราเดินเบี้ยเป็นก้ามปูเพราะว่าเคล็ดลับคือเดินมาแล้วเราน่าสนใจคือเดินก้ามปูแต่ที่ผ่านมาที่เขาแก้ไขกันเขาหุบเรือตรงนี้แหละครับ นี่แหละครับคือเคล็ดลับสำคัญ ในลักษณะถ้าเขาหุบเรือมาถ้าเราเดินไปอย่างนี้แล้วเขาปูขึ้นมาเนี่ยครับถ้าเรายังไปเล่นก้ามปูอยู่แล้วเขาเดินออกมา พอเรากินเขา เขากินเรา ถ้าเราไปกินเขาเบี้ยซ้อนนะครับเบี้ยมันซ้อนกัน เบี้ยมันซ้อนกันเขาเดินขึ้นมาธรรมดาเรากินเขาเขากินแล้วเขาเดินมาแล้วเขาก็จะเจาะเราได้นี่แหละครับนี่คือเหตุผลว่าถ้าเขาหุบเรือ ผมกำลังบอกเคล็ดลับนะครับ ในการเดินที่ถูกต้อง หลังจากที่เขาเดินม้ามาแล้ว เราน่าสนใจคือเล่นก้ามปู พอเขาหุบเรือนี่แหละครับคือเคล็ดลับ เราจะไม่เดินม้าไปละ ถ้าเมื่อใดเขาหุบเรือถ้าเขาหุบเรือนะครับเราปูทันทีเลยนะครับปูสี่ ปูสี่เลยครับปูสี่ คือหมายความว่าเคล็ดลับสำคัญก็คือ ถ้าเราเดินก้ามปู แล้วเขาหุบเรือ เราจะปูสี่ทันทีคือปูไปเลยครับ เพราะว่าถ้าเขาแทงมาเรากินเขากิน เราได้สูง นี่แหละครับ เหตุผลแต่ถ้าเราไม่ใช่เขาจะแทงขึ้นมาสูงได้แล้วหน้าเบี้ยเราจะเสีย หลายคนไม่เข้าใจตรงนี้นะครับมัวแต่ทรงก้ามปูก้ามปูอยู่มันก็เลยไม่ได้ผล แต่ถ้าเขาไม่หุบเรือเราก็ไม่ต้องยุ่งครับเราไม่ต้องยุ่ง ในกรณีเราเล่นก้ามปูแล้วเขาเดินอะไรมาเขาเดินมาเราก็ได้ละ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราเล่นก้ามปู แต่ปั๊บเขาเดินม้าแล้วเขาแทงหรือก็สกัดแล้วเขาเดินมาตรงนี้แล้วเราค่อยว่ากันไป อย่างที่เราอธิบายไปแล้วแต่เคล็ดลับที่ผมกำลังบอกตรงนี้ก็คือว่าวิธีแก้ไขของฝ่ายดำ พอเขาเดินม้ามาแล้วน่าสนใจคือก้ามปู แต่ถ้าเขายังเดินตรงนี้อยู่ก็เช่นเดียวกันนะครับเขาเดินม้าเราก็ขึ้นไปเดินม้า ถ้าเขาหุบเรือนี่แหละครับ ถ้าหุบเรือเมื่อไหร่สิ่งที่สำคัญที่สุดของเราก็คือ ปูสี่ทันที อย่าไปยืนคาไว้อย่างนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนอย่างนี้ก็มาแล้วอย่างนี้ หน้าเบี้ยจะเสียเราจะถูกแทงม้าแต่จริงๆก็เล่นได้นะครับ ในลักษณะว่าเรายืนเฉยๆถ้าเขาหุบเรือ แล้วเราไม่ยุ่งอะไรเขาเดินเบี้ยออกมา เราก็กิน ถ้าเขากิน เราก็เดินเม็ดธรรมดาถ้าเขาแทงเราก็มาข้างนี้ นี่ก็พอเล่นได้นะนี่ก็พอเล่นได้แต่พอเรามาข้างนี้เสร็จเขาเดิน ถ้าเราไปแทงสูงไม่ได้ ถ้าเรากินเขาก็กินมันก็เล่นกันไป ก็คือเล่นกันไปแต่สิ่งที่ก้ามปูได้เปรียบก็คือ ถ้าหุบเรือ นี่คือเคล็ดลับนะครับนี่คือเคล็ดลับ สรุปง่ายๆเราเล่นก้ามปูเนี่ย ถ้าเขาหุบเรือเมื่อไหร่ เราปูไปเลยครับปูสี่ หรือเขายังไม่มาเขาเดินม้ามา แล้วเราเดินม้าไปถ้าเขาหุบเรือให้ปูเลยนะครับ นี่แหละคือเคล็ดลับ ปูเลยนะครับเพราะว่าเขาทำอะไรไม่ได้พอเขาทำขึ้นมาเรา กินเขากิน เราเดินเราได้สูงแล้วฮะแล้วก็เดินเม็ดไปคุ้ม มันก็จะกลายเป็นตัวนี้ไม่ขาด ตรงนั้นก็จะขาด คือเราปูไปเลยนะครับเนี่ย เคล็ดลับง่ายๆมันก็คือตรงนี้เองครับ ถ้าหุบเรือเมื่อไหร่เคล็ดลับก็คือต้องปูสี่ทันที นะครับเนี่ยครับเล่นกันไปผมจะยกตัวอย่างเช่น ถ้าเขาเดินถูกที่สุดเราเดินถูกที่สุดมันก็คือ มันจะสู้กันได้นะครับมันจะสู้กันได้ เราเดินเพื่อเป็นเบี้ยเก้าเขาเดินโคน เราไปเพื่อคู่ขนาน เขาเดินม้า ที่น่าสนใจก็คือเขาเดินม้ามาแล้วเราเดินเบี้ยฉอเพื่อก้ามปู แล้วเขาเดินม้า เราก็เดิน ถ้าเขาเดินเบี้ยเก้า เราก็เดินเบี้ยเก้า แต่อย่าขึ้นนะครับอย่าเพิ่งขึ้นนะครับเพราะจะขึ้นไปเดี๋ยวมันจะโดนตำแหน่งแบบ เสียศูนย์จะต้องถอยหลังมาตัวอย่างเช่น ถ้าเขาเดินขึ้นมา แล้วเรามัวไปเดินตรงนี้แล้วเขายอมแทงเนี่ยมันจะโดดมาแล้วกลายเป็นว่าเราต้องมาคุ้มครองหรือเราต้องถอยหลังอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ฉะนั้นเบี้ยเก้าอย่าเพิ่งขึ้น เราจะมาเจาะด้านนี้ เนี่ยฮะ1 2 3 4 5 1 2 3 4เขาหุบเรือ ปูทันทีเลยครับ เคล็ดลับอยู่แค่นี้ แล้วที่เหลือก็ดำเนินการไป เช่น ถ้าเขาเดินตัวนี้ล่ะ เนี่ยฮะถ้าเราเดินไปตรงนี้เราจะเสียหายหน้าเบี้ยเบี้ยสูงอยู่ไม่ได้ เหล่านี้เป็นต้น ถ้าเขาเดินมาเราก็กินซะเลย เขากิน เนี่ย เราก็จะได้ความสูงของเบี้ยเห็นไหมเดี๋ยวจะไปแทงสูงหรืออะไรหรือไปเจาะแทงสูงใหม่เขาเดินขึ้นมาเราก็ได้ความสูง แล้วก็ไปเจาะกันเนี่ย เพราะว่าเราได้ปูสี่ เขาหุบเรือ เราปูสี่ ถ้าเขาเดิน เราก็ได้ ถ้าเขามาเราก็กิน เนี่ยกินไล่กินไล่เนี่ยมันก็เป็นแนวเจาะ ถ้าไม่ปูสี่เราจะโดนแทงม้านะครับเราจะโดนแทงม้า เราปูสี่ทันที พอเขาเดินอย่างนี้เราสูงไม่ได้แล้วเพราะเราปูสี่แล้วเราก็จะอย่างนี้ ถ้าเขาเดินอย่างนี้เราก็อย่างนี้นะ ปูสี่แล้วเขาเดินเบี้ยตรงนั้นขึ้นมา ต้องรีบเลยนะ ถ้าช้านิดเดียวไม่ได้พอไปเดินตรงนี้เข้ามันเดินตรงนี้ มันจะกลายเป็น center หลุด เพราะเบี้ยตรงนี้ขาดมันไม่มีสะพานคุ้มใช่ไหมฮะ พอเดินเบี้ยออกมารีบทำเลยครับ ทันที เราจะได้เบี้ยละเพราะว่าเราปูสี่ขึ้นไปแล้วแต่ถ้าเรายังไม่ปูสี่ขึ้นไปเขาเดินขึ้นมาเราทำไม่ได้แล้วก็จะโดนแทงมา นี่แหละคือเคล็ดลับนะครับที่ผมกำลังบอกว่า ถ้าเขาหุบเรือ ถ้าเขาหุบเรือ ให้ปูขึ้นไปทันที ถ้าเขาเดินตรงนี้ล่ะ ถ้าเราไปเดินตรงนี้เราโดนตรงนี้ สะพานขาด แทง เรากินก็ได้ อะไรก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้นะฮะถ้าเขากินตรงนี้เรากินหงายแล้วเราได้ไปกิน ความสำคัญคือถ้าหุบเมื่อไหร่เราต้องปูสี่เท่านั้นเอง นะครับ มันก็จะมีลักษณะแบบว่า พอปูสี่ ทันที เขาเดินขึ้นมา เราปูไม่ได้นะครับเราแทงสูงไม่ได้ตรงนี้อันตรายเพราะเดินมาตรงนี้ขาด มันคุ้มครองไม่ทันพอมาตรงนี้เดี๋ยวก็จะตีลูกกินเนี่ย ห้ามสูงนะครับถ้าแทงตัวนี้อย่าไปสูง สู้เขาตรงนี้เลยครับเดินนี่ กินไหมเขาเอากินเราเรากินเขาไป แล้วไม่ต้องไปสูงเพราะเดี๋ยวเขาโดดม้ามากินเราสู้กันเร็วตรงนี้เลยครับสู้กันไปเลยตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะโดดม้ามาอีก โดยการคุ้มครอง ก็สรุปถ้าเขากินเราเราเสียเปรียบหน้าเบี้ยนิดนึงแต่เราได้โจมตี เหล่านี้เป็นต้น ใช่ไหมเราได้สูงกว่าเพราะเบี้ยเก้าเขาเดินยากเราเดินเราเม็ดเราเดินได้ทุกอย่างก็ไปโจมตีทางนู้นเรามีบ่อนี้ นี่แหละครับ เคล็ดลับสำคัญ ของ ม้าขวาก้ำปู จุดแรกก็คือถ้าเขาเดินเราต้องกินก่อนเม็ดขึ้น อย่างที่อธิบายไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ แล้วสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือถ้าเราเล่นก้ำปูแล้วเขาหุบให้ปูสี่ทันที นั่นแหละครับแล้วเกมก็จะดำเนินต่อไปโดยที่ว่า เราเป็นฝ่ายได้เปรียบและไม่เสียเปรียบ เหล่านี้เป็นต้น ถ้ามาเมื่อไหร่ก็ปูสี่มานั้น แต่ถ้าไม่มาก็ยืนเฉยๆฮะยืนเฉยๆขึ้นไปแนวเจาะมันยังโอเคอยู่อะไรเหล่านี้เป็นต้น ขึ้นไปขึ้น ถ้าขุนขึ้นแล้วก็ไปได้ถ้าเขาโดดมาจับตรงนี้เราก็มาตรงนี้ เพราะเราจะไปเจาะตรงนี้ อย่างนี้เป็นต้น ในกรณีที่ สมมุติว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วแล้วเรากำลังโจมตีนี้ถ้าเราพร้อมแล้วอะไรทุกอย่างพร้อมแล้วสามารถปูได้เลย ไม่ใช่ไปยืนรอแช่แป้งอยู่ แช่อยู่เงี้ยมันก็เลยกลายเป็นบุกไม่ได้แต่ถ้าเขาสกัดเรามาเมื่อไหร่ค่อยไปอย่างนี้นะฮะ คือเหตุผล แต่ส่วนใหญ่แล้วที่เขาแก้ไขกันมาก้ามปูมีแต้มเดียวนะครับที่ว่าถ้าก้ามปูเดินผิดเราจะเสียหายถ้าเขาหุบปั๊บให้ปูทันทีแล้วเกมก็ดำเนินต่อไป โดยการโจมตีทางด้านนี้ด้านเดียว ที่กล่าวมาทั้งหมดก็คือมันเป็นโครงสร้างของลักษณะของ ม้าขวา แต่แต้มที่น่าสนใจก็คือ เมื่อม้าชอมาจอเจ็ดเมื่อไหร่ ให้เล่นก้ามปู จะเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้แต่มัน พอเราชิงความได้เปรียบตรงนี้แล้วเราเข้าใจจริงแล้วมันก็คือเราเป็นฝ่าย ได้เปรียบ เราเป็นฝ่ายได้เปรียบและไม่เสียเปรียบเหล่านี้เป็นต้น มันก็จะไปเข้าหลักกับคลิปต่อๆไปนะครับว่า ลักษณะของการปูสามลักษณะของก้ามปูเมื่อหุบเรือไปปูสี่ปูสี่แล้วทำยังไงต่ออะไรต่อเหล่านี้เป็นต้นนะครับ มันยังไม่หมดแล้วครับมันยังไม่หมด แต่การลักษณะของ ปฐมฤกษ์มันเป็นปฐมฤกษ์ของการเดินก้ามปูนำพาไปสู่ว่าถ้าเขาไม่ให้เราแล้วเราจะทำยังไง เพราะว่าภาพของก้ามปูภาพของปูสาม มันคือภาพเต็มของการที่ว่า คู่ต่อสู้ไม่ให้เราได้เปรียบอย่างนี้เราจะต้องทำอย่างนั้นเมื่อให้เขาได้เปรียบอย่างนั้นเราจะทำอย่างนี้อะไรเหล่านี้เป็นต้น ซึ่งผมจะบอกรายละเอียดทั้งหมดให้ แต่จะบอกอธิบายในคลิปเดียวที่รวมกันทั้งหมดมันค่อนข้างจะยากนะครับ ฉะนั้น step ในการเรียนการสอนครั้งนี้มันก็คือเราต้องรู้ตั้งแต่ปฐมฤกษ์ ที่มาของม้าขวา มันเป็นยังไงบ้าง ม้าขวาเต็มรูปม้าขวาก้ำปูม้าขวาปูสี่ อะไรเหล่านี้เป็นต้น ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ ในการเดินเพื่อชิงความได้เปรียบเท่านั้น แต่ถ้าท่านไม่ได้เปรียบเลยในจังหวะที่ควรได้เปรียบเกมมันจะออกมาลักษณะของเรา ค่อนข้างเดินยากและพ่ายแพ้ง่าย นะครับค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับรู้สึกว่าก้ามปูโดยพื้นฐานตรงนี้นะการเปิดหมากได้เปรียบพอได้เปรียบแล้วก็เดินง่ายแต่ถ้าเสียเปรียบเราจะไม่รู้ ได้เปรียบชนะยังไงเราก็ยังไม่ทราบนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวผมจะ เล่นเกมจริงให้ท่านดู โดยการไปเล่นมาแล้วก็มาวิจารณ์จากพื้นฐานที่เราได้สอนไปแล้ว เพราะว่าทีที่เหมาะสมคือความยากที่สุดของการเล่นหมากรุกนะครับ ผมกำลังจะมาบอกว่าทีที่เหมาะสมควรจะต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ แต่จะก่อนหน้าก่อนหลังนั้น ขึ้นอยู่กับเราครับขึ้นอยู่กับเรา ที่สำคัญที่สุด ด้านใต้มันมีการแสดงความคิดเห็นนะครับ ท่านสงสัยหรือมีปัญหาอะไร ท่านก็คอมเมนต์มานะครับผมจะตอบทุกปัญหานะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ ลักษณะของก้ามปู มันก็หมดแล้วนะครับ ต่อไปเราจะรู้ว่า ถ้าไม่ได้ก้ามปูเราจะทำยังไง สรุปจนกระทั่งเต็มรูปของม้าขวา ซึ่งม้าขวามันก็จะมีลักษณะของเต็มรูปมันก็ยังมีทางเจาะทางเดิน สิ่งที่ดีให้เกิดขึ้นกับเราสิ่งที่ไม่ดีให้เกิดขึ้นกับคู่ต่อสู้สำหรับคลิปนี้ก็ โอเคนะครับ สั้นแต่ได้ใจความนะครับ ฝึกฝนแล้ว คอมเมนต์ถามมา อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเราจะแจ้งเตือนเมื่อคลิปออกทุกครั้ง นะครับสำหรับคลิปนี้ คลิปที่14ขอลานะครับ